มาเหมือน เห็นนี้ยังใหม่เลย
เอานี่มาไหนมานี่
เอ๊ะนี่ยัง
อันนี้น้องกับไอ้เด้อ
คนแม่จะไปแต่คนไปลอยแม่ไปอ่ะ
อีกก้อนกระดาษที่กระดาษกระดาษอ้อมๆกันติดง่าย นี่น้องกับไอ้
ทำอะไรจะต้องดี ไปพูดว่า ว่าได้เบียร์ประตกของเพียงก่อนนะ มันบ่เนาะอัน ไอ้ติ๊กซีโร่
ไม่ได้ซื้ออะไร
บ่ขอไอ้ติ๊กซีโร่ ลูกยายเจ้าออกมา
บาดแล้วปะเนี่ยลมสะบัดอะไรปะเนี่ย ลมวนแล้วปะเนี่ย
กันว่าเต็มเลยมาอยากขึ้นเลย
ไปกันนะไป
แล้วดึงไปก่อนมันขึ้นแล้วที่ไปเพราะที่น้ำยากเด้
ไปแล้วไปเลยก็ไป
อ๋อเสียงลีลาตีลีลาโอ้เอาไปก่อนมันนำยากไว้มันเต็มดี
ลมวนแล้วพ่อวะ จังหวะลมวนดีอย่างปะเนี่ย
มันเต็มดีมันขึ้นอีก
มาใช่มาแม่ มันยังอยู่เพื่อนยังอยู่เพื่อน ผมลอยกันอย่างนี้ฮะ
เอา บัตรทีเนี้ย น้องกับไอ้ไปน้ำกัน
เอาอย่างที่ไปเฮ็ดแต่เป็นอย่าง
เอ้า
เบิ่งไงล่ะเบิ่งข้างล่างเนี่ย บาดสิไปบูเห็นบูไปบูเห็น นั่น สงสัยมักอย่างอื่นเนี่ยเนาะ อ้าว บอลีลา
โอ้ขึ้นอย่างไรควันไหลอะเนาะควันไหลรีบรีบเป็นวะ
น้ำ
ไหลเดินเต็ม
ควันน้อยก็นำทุกกันน่ะ มา อะไรไหม เอาเองเป้าเลย ทำไมแม่พอมาแล้วป้า เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอาครับ มอเดี๋ยวกันที่หลบหรอก อ๋อลมหลุดเหรอ
น้ำตูดกันไปวะ
อันนี้ เสียงไปไหน
เอาโตนะ
มาเอานี่เฮาวัดนี่
คนจูด
บอกมาใส่อีกเลย
เด็ก อันนี้ทานแล้ว เออ
เอาแทนแตกปังๆเนี่ย
ว่าแต่ฝั่งเก่า
แตกปังใจนี่เลย
ไฟเดียวครับไฟ
เด็กดังเลยพ่อข้านี่ พ่อข้านี่
เอา
ค่อยทางกลางค่อยทางกลางมันเอียง ค่อยทางกลางมันเอียง ค่อยทางกลาง
ไฟแรง
เต็มนะครับต้อง
ไฟแรงไฟแรง
ให้เต็ม
ดี
อ้าวให้เต็มดี
แม่ฟังเหนียวซีแต่โน้นละ
แรงดันแล้วสิ
มีลูกเล่นห้องสิวะ
เพิ่มแค่20 บาทครับ
20 บาท
อันแอบบ่มีสิ
อันนั้นคือกำนัน
จริงแล้ว
เบิร์ดพอดีเบิร์ดพอดี
พอเปิดแล้วว่าเป็นเส้นนี้ก่อนไหม
กันบ้านย่านี่ไม่ได้ลิ้นนะ
ไม่เหรอเว้ยไม่กล่องเปียงก็เว้ยต้องให้มอบลงดีก่อนวะ มอบลงก็ดีแล้วไม่กล่องเปียงเขา กันควรเขาเราทุกเราขึ้นไปยังไงครับเขาเลย
อย่าเพิ่งสร้างความ บ่ลืม
20 บาท
20ครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยเขียด โดนแน่
20 บาท
แล้วเจ๊กับว่า
เอาบ่ตู้เอาบ่เซ็นบ่
บ่ต้องเซ็นเราเป็นคนมิตร
เอาบ่เซ็นเอา
มัดทางไหน ทางนี้คอดไว้หรือจังได
บ่มัดทางเบิ่งทางทาง
อยู่ทางนี้หรือจังได
บ่มัดทางนะทางนี้ทางนี้ เอานี้ไว้ถึงอันนี้อันโยดๆเนี่ยไว้ถึง
จุดนี้
อันนี้มัดทางนี้ไหลเยอะ
เบิ้งของเขาได้เบิ้ง
เอามัดไว้แต่
อ๋ออย่างห้อย
โอ้ตะปอดเลย
มัดบ่คืองูละ
มัดบ่คืองัว ลิฟพุด ความจุดยาหันฟ้าจุดยา เต็มเลย มอดก่อนมอดก่อน มอดก่อน ปล่อยมันเต็มที่กันไหมกันจุดระเบิดเหรอ
มัน สิบ่แตกใส่เฮาอยู่ดิติ
ไอ้มดหนึ่งมา
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
สิแตกใส่
ปล่อยมันเต็มที่ก่อนดิ
สิแตกใส่เฮา
บ่ให้เป็นตายไปซะล่างครับ
บอลเราแค่เป็นตา ปล่อยมันเต็มที่ก่อนเดี๋ยวกันก็ต้องพกจุดยาต้องพกนะ ต้องพกจุดทีหลัง บ้านนี้ฮอนอันยาวๆเหรอวันนี้ รีบแล้วนะฮอนอันยาวๆวะ ต้องให้มันเต็มที่กันไหมก็จุดระเบิดนะ เอ็น
อุ้ย
บ่ไม่ซอดเนี่ย
โอ้ยพุ่นเด้อกล่องเฟียงตะเกียบพุ่นเด้อ
เออหมอกลงแล้วก็สบายแล้ว
บัดนี้นะกล่องเฟียงตะเกียบพุ่นแล้ว
โอ้เห็นกันแล้วเนาะตายอะเนาะ เส้นกันแล้ว
เด็กๆมามัด
เอามามัด20 บาท
เอามา
เร็ว
คิดตังค์
เด็กๆมามัดมามัดมามัด เอา
แล้วเอามาเตอร์ไหน
มันดันดีๆลงน้ำเนี่ย
มา
มัด20 บาทเนี่ย
ที่ใจตัง
มันให้มันเข้าเครื่องกลาง
ตรงมัดบอล
ครับ
มัดเครื่องกลางเนี่ย
บ่ต้องกลัวว่ามันที่เบิดไฟนะ ลองให้เต็มๆไปเลยครับ
มัดสองข้าง
มันสองข้างเข้าไป
อธิษฐานว่า
เต็มมาที
ที่บุรีเอาไปเลย
เต็มหรือยัง
ข้อดีๆข้อดีๆนะ
เต็มแล้วมั้ง
ข้อดีๆข้อดี
ข้อดีข้อดีก็สั่งแล้ว
ๆไป
ยังตรง
ใจต่างคนว่าหัวใจ
ต่างว่าหัวใจ
ใจต่างเจ้าว่าหัวใจเฮีย
เยอะ
แล้วไปกันทีนี้
แล้ว
ปีหน้า
มาหาตาลำมา
ไปหาแต่ละ
ไปหาตาลำมันนะเว้ย
บ่ บ่เราที่ไปที่ชอบที่ชอบ
โอ้เก็บอยู่สวยวะ
ตามาจับ ตามไปก่อนก็ได้ต้องจับ จับไปก่อนก็ได้
เอาที่มัดสุดแล้วก็มัดต่อห่างลงยาว
เดี๋ยวมันไม่หน่อย ไม่ต้องครับเติมบอก เติม มาท้อง เติมฟองอันเลย เติมฟองอัน เติมฟอง เอาฟองแล้วบอกเติมฟองเลย